สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะแหมเมื่อคืนนี้ยังอยู่ที่แอดวันอยู่เลยวันนี้แวบมาโผล่ที่รังสิตแล้วนะคะ
ใช่แต่เช้าเลยนะคะพี่นี้พี่แจ็คมาแต่เช้า แล้วก็น้องหญิงเพิ่งอัดรายการเสร็จนะคะ
ค่ะ
ก็มาที่ร้านพี่ Phoenix Zpell
ใช่แล้วจะพาเพื่อนๆมาเที่ยวกันนะคะ เพราะว่าที่ Zpell เนี่ยโอ้โหใหญ่ยักษ์อลังการมาก และยิ่งตอนนี้มีโปรโมชั่นด้วย ห้าร้อยเหลือ
สามร้อยห้าสิบบาทนะคะเดี๋ยวพาไปดูไปเดี๋ยวพาไปทัวร์วันนี้พี่แจ็คกับพี่หญิงนะ
อ่าถูกต้อง ค่ะ
พาไปทัวร์
นี่เลย
นี่แหละอ่าพาน้องหญิงไปก่อน
เห็นหน้าร้านแบบนี้มาถูกร้านแล้วนะคะ
ดูรกๆแต่ไม่ใช่นะคะ เป็นอาจัดเทศกาลมาเลยค่ะ
อ่าเชิญค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
เห็นไหมคะช่างเราคึกคักมากนะคะ ตอนนี้เนี่ยประมาณบ่ายโมงเรียกว่าโอ้โหลูกค้าแน่นร้านเลย
ค่ะ ก็นะคะเพิ่งเปิดร้านได้ประมาณยี่สิบกว่าวันเนาะ
ใช่วันตอนต้องบอกก่อนว่ายังตกแต่งไม่เสร็จอ่ะเดี๋ยวเราจะมีต้นมงต้นไม้อะไรมาให้เสร็จ
โคมไฟยังไม่มา
อ่าหลายอย่าง
ไปเดี๋ยวพาไปทัวร์ไปน้องหญิงพาทัวร์เลยค่ะ
อ่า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  มา
อันนี้ช่างน้องๆเนาะ
อ่ะดูช่างชายช่างชายนี่
ไหนช่างช่างค่ะออกมานิดนึงค่ะ
ชอบผมนางมากนี่
เอ
แต่สามีไม่อยากให้ทำสีแบบนี้เลยอดแต่อยากได้ดูสิ
อ
ผู้หญิงทำสีนี้ก็สวยแล้วค่ะ
อ่าใช่นี่ช่างสีสวย
ในหันหันหลังหันหลังสิเห็นว่ามันมีไล่แบบเนี่ยดูสวยอ่ะ
เออ ไปพาไปทัวร์เลยค่ะน้องหญิงขาพาไปเลย
อืมมา
มาตามไปอ่านี่ช่างผู้การค่ะทักทายนิดนึงค่ะ
กันของเรา นี่รายการออนยัง
นี่ ยังยังไม่ on พูดไม่ได้พูดไม่ได้
อ๋ออ๋อ อุบไว้ก่อนอุบไว้ก่อน อ่ะ
ค่ะ
พามาเดินเล่น
พามาดูพามาดู นี่ช่างนั้นค่ะ ช่างน่ารักมาก
อ๋อ
ติดลูกค้าอยู่
ผม
พามาดูพามาดูน้องๆนะคะน้องอาร์ตนี่นะ มาดูตามมาดู
อยากจะให้ดูเตียงสระของเราที่แบบว่าโอ้โหแทนเลยค่ะคุณจากตรงนั้น
ค่ะ
ยาวไปถึงตรงนี้ นี่
ค่ะน้องๆสระผมนะคะอันนี้ออฟได้นะคะ
เห็นไหมคะว่ากว้างขวางสะดวกสบาย
ลูกค้าเหยียดเท้าได้เลยค่ะเหยียดเลย
เออ
อันนี้ น้องขายบริการด้วย ไปเลยค่ะเดี๋ยวพาไปทัวร์นี่ช่างทางนี้ค่ะ ช่างของเรานะคะ
นะ
นี่มีช่างเติ้ลแล้วก็ช่างนินิว
ค่ะ
ตามไปเลยค่ะตามน้องหญิงไปเลยค่ะ อันนี้หล่ออันนี้หล่อแต่โสดนะคะ อืม อ่าสวัสดีค่ะลูกค้าพี่ช่างจีบอย
ค่ะ
นะคะ มาเลยค่ะน้องหญิงค่ะ
แล้วอยากจะให้ดูตรงนี้นะคะ เราก็จะมีเป็นเหมือนผลิตภัณฑ์ทำมาตั้งวางไว้ให้สามารถเอามาทดลองใช้ลองดมกลิ่นอะไรอย่างนี้ดูได้นั่งอ่านหนังสือชิลๆศึกษาข้อมูลอะไรอย่างนี้ได้หมดเลย
ค่ะ
หรือใครที่มารอเพื่อนจะเอาการบ้านมานั่งทำจะมานั่งจิบกาแฟอย่างนี้ก็ได้
ใช่มาจีบกันตรงนี้ก็ได้นะคะ
เนาะ ถูกยิ่งตอนนี้เนี่ยนะคะ เราจะมีโปรโมชั่นด้วยให้ติดตามหลังปีใหม่สำหรับใครที่เป็นนักเรียนนักศึกษาโดยเฉพาะค่ะ
ใช่ นะเดี๋ยว
อุบไว้ก่อน
อุบไว้ก่อนนะคะเรายังไม่บอกโอเคค่ะฝากน้องๆด้วยนะคะติดตามแล้วก็มาแวะใช้บริการ
ค่ะ ใช่แล้วขึ้นมานะคะจากเอ่อ zpell ก็คือชั้นหนึ่ง
ชั้นหนึ่งค่ะ
ขึ้นบันไดเลื่อนมาชั้นหนึ่งจะเป็นชั้นหนึ่งนะคะอยู่ข้างบน Starbucks เลยค่ะหา Starbucks เจอก็เดินขึ้นบันไดเลื่อนขึ้นมาเลย
อยู่โซนในของโรบินสัน
ค่ะใช่แล้วยังไงเจอกันนะคะ
ค่ะ โอเคค่ะสวัสดีค่ะ